ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ เราจะมาต่อจาก อี พี ที่แล้วที่เราจะมาลงถ้ำแล้วเราเจอ Warden แต่เราไม่เป็นไร ลงต่อเลย เจอ Ancient City นะครับ ทุกคนต้องระวังหน่อยไม่งั้นเราจะตุย เดินลงเลย ไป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  โอ้เอ้ยเอ้ย โอ้ อัปเดตมาครับ โทรศัพท์เราไม่ค่อยจะไหวแล้ว เรามาตรงนี้ โอเค แล้วคราวนี้ดันพังพังก่อน เคลียร์ดิไอ้วันนี้ให้เอากัน อุ้ย redstone ไม่ทำอะไรวะ <laughs> ฮะ เอ้ย นี่มันนับ ไป ขุดต่อไป คนเราควรทำอะไรต่อไปดีครับ คลิปหน้า คนช่วยเม้นคอมเมนต์มาหน่อย เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ ตอนนี้เริ่มคิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้ว แต่ไม่เป็นไร เราทำเรื่อยๆ ทำทุกวันให้เลย อ้าว ค้างรอบที่สอง ลงไป อุ้ย เจอทอง อีกละ เฮ้ย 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 ตัวอะไรเกิดวะน่ะ โอ้โห แค่นี้ ชิวๆ easy โอ้ย แต่หน้ามืด โอ้โห darkness ก้าหุย มองอะไรไม่เห็นต้องค่อยๆขุด เฮ้ย มองอะไรไม่เห็นเลย โอเค กลับมามองเห็นละ ต่อทุกคน มันก็ยังมีหน้าขึ้นมาอีก โคตรเกลียดวาร์เดนเลยทุกคน มัน มันเก่งอะ เลือดก็เยอะ ตีแทบไม่เข้าเลย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เสียงวาร์เดนแล้วเนี่ย ขุดต่อ ไม่เสียงมัน เริ่มมีกลิ่นตรงนั้น อุ้ย ปิดเลย แค่นี้แหละ วาร์เดนทำอะไรไม่ได้แล้ว ไม่กล้าขุดลงอ่ะทุกคนอุ้ย ไม่อยู่แล้ว โอ้โห เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอา อืม อยากเล่นไม่เออทุกคน อี พี นี้ ไม่เป็นไร เราเริ่มใหม่ได้ เดี๋ยวเราไปสร้างใหม่กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนนี้เล่นตอนที่เราเริ่มสร้างโลกใหม่ โอเค ทุกคนเรากลับมาเล่นแบบไม่ใช้ hardcore mode แล้ว <laughs> เศร้า เล่นได้ไม่ถึงห้านาทีทุกคนเราตุยละ แรงมากอ่ะ โอ้โห มาเล่นมันนี้ชิวดีกว่า อืมเกิด biome ดีด้วยประเด็น ดีตรงไหนวะ โอ้โห เฮ้ย แต่แต่เขาบอกว่าอัปเดต Minecraft มี Happy Ghast ด้วย ใช้ Snowball เพื่อ feed ให้เร่งการเจริญเติบเติบโต โอเค ไม่เป็นไร เราเริ่มใหม่ได้ เฮ้ย อันนั้นนะ เจอฐานทุกคน กินกัน เริ่มหิวละ ขนาดไม่ใช่ hardcore mode ก็หิวรัวๆเลยทุกคน โอเค ไปไปไป อยากเจอหมู่บ้านนะทุกคนอยากให้ เฮ้ย อุ้ย เอาค้างพอดีเลยอ่ะ อุ้ย เราดวงดีเกินอ่ะทุกคน เอ้าทำไมหมู่บ้านปกติมาอยู่นี่ เอ๊ะ แสดงว่าออกจาก อ๋อ มัน อัปเดตบ้าเลยวะเนี่ยทุกคน ดูดิ มันหมู่บ้านปกติไม่ใช่หมู่บ้านเอสกิโมนะ อ๋อ มันออกไบโอมพอดีเลย แล้วเก็บของให้เก็บไปได้ก่อนแล้วกัน ดวงดีแท้ครั้งนี้ อุ้ย นั่นไง เหล็ก ขวานก่อน อืม โอ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย เปิดมางัดกับตุยเลย โอ้ ทุกคนตอนนี้ว่าอัปเดตใน Minecraft มาใหม่รู้สึกเรากระตุกมากเลย เล่นยากสุดๆ แล้วมันถึกด้วย ใช้มือต่อยเลย เอาดิ กินก่อน กินก่อน โอ้โห โอ้โห โคตรถึกอะ เอาดิ เอาดิ มาดิ มาดิ ตัวเป็นเหล็กแล้วนะ เอาดิ เอาดิ กับพื้น กินเนื้อกระต่ายก็ได้ หืม เห็นไหมทุกคน คือเราเริ่มเดินแล้วมันเริ่มกระตุกแล้วอะทุกคน ต้องเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์แล้ว ทำอะไรค้างไปหมดเลยตอนนี้ เฮ้ย blacksmith อ๋อไม่ใช่เว้ย คิดว่า blacksmith แต่บ้านหลังนี้แหละ น่าสนใจ นี่แหละบ้านเรา โอ้ ไม่มีของ นี่ไม่ใช่บ้านเรา โอ้จะ โอ้โห ตายอีกแล้วทุกคน อยากให้มันแบบ ให้ Warden มันยิงเบากว่านี้อะทุกคน ยิงแรงมาก เจอ Ancient City เราก็น่าจะกลับเนาะ แต่เราไม่กลับไง ไม่เป็นไรนะ ความผิดพลาดของเราเอง เนี่ยทุกคน คือมันเริ่มอย่างนี้แล้ว มันค้างเนี่ย ไม่รู้จะทนได้แค่ไหนเนี่ย เก็บเก็บเก็บเลย อืม อ้อโหลย ปนเตียงดีไหม เอาพอ พอไม่เอาเยอะ โอเค มีกล่อง หืม มีถุงเว้ย เอารวบรวมดิ ใส่ได้เท่าไหร่นะ หกสิบสี่อันเนาะ ยัดทุกอย่างเท่าที่จะยัดได้ โอเค อื้อหือ เลือกเล่นไม่ได้เลย แถวเนี้ยน่าจะเป็นบ้านเรา เดี๋ยวหาบ้าน เอ็น พี ซี ก่อน อุ้ยถึงด้วย ต้องค่อยๆลง อืม ปลูกสแปงใหญ่เลย ปล้นเลย มีเท่าไหร่ปล้น เดี๋ยวเราจะปลูกคืนให้ โอ้ เสียดายอะทุกคนโลกที่แล้วเราอุตส่าห์ตั้งใจเล่นมาก ได้กระตุย มีไปถั่วพิษด้วย เอา เอาไป ยังจะมาเอา หน้าให้เห็นอีก ให้เว้ย มาอะไรกันทั้งครอบครัววะเนี่ยทุกคน แอบคน ไม่มี ค้างอีกแล้ว เศษใบไม้ เอาไปทำอะไรได้อะ นี่แหละบ้านเรา ใช่ใช่นี่คือบ้านเรา บ้านหลังใหญ่ เฮ้ย มีความลับเว้ยไม่มี ผิดผิด ต้องไปทำไอ้นู่นนี่นั่นละ เออว่ะน่าจะปลูกไอ้ แครอทไว้ ทำสวน แค่นี้พอ ไปไปตัดไม้ก่อน ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เอาโห เห็นแล้วแซดเลย นี่แหละแซดกว่าทุกคน ติดเรื่องนี้บูชาเลย ไปไปตัดไม้ก่อน โอเค กินก่อนกินก่อนเริ่มหิว ไปนอน โอ้โห เอ้า มีเหล็กมาสองก้อน อืม ครับอะไรดี ไม่อย่าพึ่งใจเย็นๆ ครับเนี่ยก็คงไม่เสียหายหรอก สุดท้ายก็ได้แค่พวงมา เอือกต้องไปลงเหมืองละ ไม่งั้นอันนั้น อุ้ยมา ถางเลย เตรียมสโนว์บอลไว้เผื่อไอ้ ไอ้ได้ไปเนเธอร์เราเจอไอ้แฮปปี้แกส นี่คือ อี พี ใหม่ของเรานะครับ เออเศร้ามากเลยทุกคน โอ้โหทำไมอ่ะ อุตส่าห์ไปได้สวยแล้วแท้ๆเลย น่าจะเป็นความผิดเราที่เราไม่เลือกกลับ ตอนนั้น ถ้าเลือกกลับน่าจะดีนะ เราน่าจะไม่ตัวเราได้เล่นแบบนั้นไปเรื่อยๆ สนุกดี ไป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  ทำเหมืองกันทุกคน นี่ไง จุดที่เราจะเริ่มทำ นี่ไง ค้างอีกแล้ว โอ้ เศร้า ลงยาวๆเลย ค้างอีกแล้ว ตอนนี้เริ่มแบบเล่นยากมากทุกคน เพราะเราค้างไปหมด นี่ไง เจอละของต้องการ โอ้ มีฐานด้วย อือหือ เยอะมาก โอเค แถวเนี้ยน่าจะเป็น ที่แห่งการทำเหมืองของเรา ขึ้นกันขึ้นกัน โอ้ มีชาวบ้านมาดูแลให้ด้วย ครับ ไอ้เตาเผาก่อน ขอบเซตแม่ชุดเกาะเรา ขาดกางเกง โรนโดไม่ใส่กางเกง อืม ครับพี่แอคเยอะแล้วนะจะได้ลงยาวๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราฮีโร่ เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ่าน หานั่นก่อน ถ่านเพราะเราจะครับทอส น่าจะมีประโยชน์เลย ไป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  อือหือ คนเราชอบอัปเดตนะแต่เราเจอข้อเสียของโทรศัพท์เราคือมันค้างเนี่ยมันเล่นยากทุกคน อันนี้ฮะครั้งน่าจะครั้งครั้งที่สิบถึงยี่สิบแล้วแฮะ ทุกคนครับเราขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย